เธออย่ามาล่อลูกนะ
เราไม่ล่อหรอกเรากินของเราเอง เราไม่ล่อหรอก เราไม่ได้ล่อลูก
เนี่ยพ่อมันอย่างเงี้ย แล้วถ้าน้องพีจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้แปลกนะ
เย้
เฮ้ยน้องพี
โอ้ยระวัง
น้องพีชนน้องแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันมิจะแกะหัวหนูออกเลยนะ
แกะอะไรออก
หมวกเนี่ย ใส่แล้วเที่ยวชนคนนู้นคนนี้เดี๋ยวเหอะ
เด็กดื้อ
ดื้อไหม ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
เออเออตีกลองอ่ะลูกเออเรียนตีกลองเอ้ยพี่ทีมาแล้วพี่ทีเออพี่ทีมาแล้วในที่สุดก็ลูกครบสี่คนแล้วเฮ้ย
วิธีเดี๋ยวก็จบมัน
พี่ทีก็อยากถ่ายรูปนี้จังเลยทุกคนไหนมาบ้างเอ้า
ไอ้วะ
พี่ทีผมมาหน่อยพี่ทีบอกมาเร็วพี่ทีบอกมาเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้วะ
ดีดี
จริงจริงจริงอ่ะอ่ะไอ้บ้า
ไอ้วะครับ
ไปทำอะไรไปทำอะไรตรงนั้นอะ
ทำอะไร พี่หนูทำอะไร
พี่จะทำประตูนี้ให้พัง
ถูก
หนูทำไงไหนทำให้พ่อดูซิอ่ะทำไงอ่ะ
ไหนทำไง
อืม
บอกบอกกับย่าไว้นะย่า
ถ่ายไว้นะ ให้ย่าดู ถ้าประตูมันพังเนี่ย เพราะว่า
ไม่ได้เลยกินแต่ขนมอัญญา
หลานเขานะ
มันไม่ให้หรอกไม่กิน
หลานชื่ออะไรทำพัง
อืม
พีอืม โอเค ยอมรับนะ เดี๋ยวให้แม่มุก แม่มด เดี๋ยวให้แม่มดเสกเลยนี่ แม่มด แม่มดเสกเลยเร็ว
อัญญามันอยากกินอันนี้
แม่หมอ
บอกว่าไม่ให้กินหรอกไม่กินข้าว ร้องอยู่
แม่มดมาแล้ว
เดี๋ยวแม่มด
แม่มดก็เดินไม่ค่อยจะ
แม่มด เดี๋ยวแม่มดอีกคน
มันดราม่าเก่งมากตัวเนี้ย
เป็นไรลูก
เรียกร้องความสนใจ เขาอะอาหยิบขาไก่ให้พี่ทีกิน แล้วเขาเห็นปุ๊บเขาอยากกินด้วยแล้วบอกเขาว่าไม่ให้กินหรอกไม่กินข้าว
อืม
โอ้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยดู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 ดราม่า
ดราม่าดราม่าอุ้ยอ้วนมีเขาเขารู้กันแล้ว
ไหนเอามาชิ้นหนึ่งดิ
เฮ้ย
เอาพี่นุชแกะมาสิชิ้นหนึ่ง
เธออย่ามาล่อลูกนะ
เราไม่ล่อหรอกเรากินของเราเอง เราไม่ล่อหรอก เราไม่ได้ล่อลูก
เนี่ยพ่อมันอย่างเงี้ย แล้วถ้าน้องพีจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้แปลกนะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้กินลูกหนูไม่กินข้าวหนูยังอดกิน
อุ้ยเจ็บว่ามันเจ็บมือตรงไหนนะไม่รู้แล้ว
ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้ ใจดีสู้เสือ อันนี้ทำละเริง <laughs> ตีละเริงตีละเริง
เฮ้ย
เอ๊ะ
เจ็บมือ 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 เจ็บมือ
เจ็บมือเจ็บมือ เจ็บแขน เจ็บแขนไหนเจ็บแขนทำไงเจ็บแขน
เจ็บแขนทำไงนะ
เจ็บแขน เจ็บแขน
โอ้ย
ไปมาไปมามา
น่ารักจังเลย น่ารักจะอยากจะหยิบขาไก่ให้มันกินแต่รู้สึกว่า ไม่ได้
แพ้นะ เธอจะแพ้นะที่รักถ้าเธอหยิบขาไก่ให้เขากินน่ะ อัญญาลูกกินขาไก่ไหม มันมาตีพี่ทำไมฮะหืม
ไม่ได้เราไม่เบื่อกันบอก
เอ้ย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 ไม่ได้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 เก็บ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 กินของตกพื้นไม่ได้ลูก
ย่า เลือด
โอ้ย
เออ
โอ้ย
ย่า
เฮ้ยน้องพี
โอ้ยระวัง
น้องพีชนน้องแบบนี้ไม่ได้
น่ารักจังเลยอ่ะ
วิกเกตฮ่า
น้องพี
ปิด
เดี๋ยวมันมิจะแกะหัวหนูออกเลยนะ
แกะอะไรออก
หมวกเนี่ย ใส่แล้วเที่ยวชนคนนู้นคนนี้เดี๋ยวเหอะ
เด็กดื้อ
ดื้อไหม ดื้อไหม
ไม่ดื้อบอบบี้บอบบี้ตีเราพี่ไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าเราพี่ไม่บอกนะตีมือบอบบี้มาดูนะปุ้งโดน